ใกล้สงกรานต์แล้วไปเที่ยวไสน้อจ้า พบพ้อกันอีกแล้วค่ะกับช่องวิยดาพิมพ์สายเนาะจ้า มื้อนี้สิพาทุกคนมาแกงเห็ดค่ะ ได้เห็ดขอนมาจ้าทุกคน ได้เห็ดขอนกับ เอ่อ กระดูกหมูค่ะ กระดูกหมูได้มาร้อยหนึ่งค่ะ ก็นำมาปรุงรสค่ะ ใส่ผงชูรส ใส่รสดี ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำปลาค่ะ คนโคเลให้เข้ากันค่ะทุกคน หมักไว้เนาะจ้า ต่อจากนั้นเราก็ไปเก็บผักอีตู่กับเก็บบักพริกค่ะ เพื่อที่จะมาแกงเห็ดเราเนาะ เก็บสดสดจากต้นเลยจ้า บ่ต้องซื้อเด้อค่ะ มีหลายบักพริกยายเลาปลูกไว้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาตำเครื่องค่ะ ตำเครื่องที่จะแกงเห็ดเราเนาะ จักเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะ ได้มาแล้วก็ได้หอมแดงค่ะทุกคน เอามาหั่นใส่ครกแล้วก็ตำให้มันแหลกค่ะ ตำ บ่ต้องตำแหลกแรงเนาะค่ะ ตำพอหยาบหยาบ หม้อที่เราค้างน้ำไว้ก็ได้เดือดแล้ว เราก็เอาพริกที่เราโขลกไว้ลงไปค่ะ มาเอาผักติ้วใส่ก่อนเนาะจ้ะ อือ ใส่ลงไป ปรุงรสค่ะ จะบอกว่ารสชาตินี่บ่ต้องเว้าถึงค่ะ จำสูตรตายตัวบ่ได้ จากนั้นเราก็มาล้าง เอ้า พากย์นำก็บ่ทันเนาะค่ะทุกคน ใส่ผักอีตู่ก่อนค่ะบัดนี้ ใส่ผักอีตู่ลงไป อู้ หอมเด้อค่ะ แซ่บบักคักเลยค่ะ ต่อจากนั้นก็มาเอาน้ำ บ่มีน้ำกินเนาะค่ะ เอาน้ำแช่ใส่น้ำแข็งไว้ กินข้าวแล้วสิได้กินน้ำเย็นเย็นเนาะ ตอนนี้กำลังสิตำบักถั่วล่ะค่ะ ได้บักถั่วมามัดหนึ่งสิบบาท ตำบักถั่วกินกับแกงเห็ดก่อนจ้า ตำบักถั่วแกงเห็ดแล้วก็ทอดกระดูกหมูเนาะค่ะ จักสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะ กินแลงยามมื้อแลง ทุกคนได้หยังกินน้อ แต่ละแลงจักสิคิดเมนูอิหยังมาให้คนในครอบครัวกิน เด็กน้อยก็บ่กินนำดอกค่ะ เด็กน้อยเพิ่นก็กินแนวใหม่ ผู้ใหญ่ก็กินแนวหนึ่ง ผู้เด็กน้อยก็กินแนวหนึ่งเนาะค่ะ ทอด ทอดกระดูกหมูแล้วก็มาทอดปลาทูค่ะ ยังบ่แล้วเดะกับข้าวต้องมีสองอย่างสามอย่างพู้นเดะ จั่งสิ จั่งสิแล้วแลงเนาะค่ะ ยากอยู่ยามมื้อแลง เลิกงานมาก็บ่ได้อยู่ซื่อซื่อเด้อค่ะ จักสิเฮ็ดกับข้าว จักสิเฮ็ดอิหยังแหน่ ซักผ้าล้างถ้วย ถูเรือนกวาดบ้าน โอ๊ย เวียกหลาย เฮ็ดงานมาก็เมื่อยพอแรงเนาะค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดงานเด้อค่ะ เฮ็ดงานหาเงิน ถ้าบ่มีเงินก็บ่มีแนวซื้อกินเนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็มากวาดบ้านก่อนค่ะทุกคน กวาดไปกวาดมาอยู่นั่นล่ะเนาะค่ะ บ่กวาดบ่ได้เดะ ขี้ฝุ่นมันหลาย กวาดทุกมื้อล่ะค่ะทุกคน กวาดออกไปทางหน้าบ้านพู้นค่ะ สูตรเดิม กวาดออกไป กวาดบ้านแล้วเราค่อยไปกินข้าวเนาะค่ะ นี่แกงเห็ดเรา มาเด้อค่ะ มากินข้าวกับแกงเห็ดนำกัน